สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายาอัญญารินทศินีเทวี รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่าจะจัดการนิสัยงี่เง่าของตัวเองได้ยังไงนะคะ รู้แหละว่าตัวเองผิดแล้วนะคะ แล้วก็บางทีก็ไม่ได้หายโกรธแล้วแหละ แต่ว่ายังขอโทษไม่ได้ นะมัน <laughs> ทำไมยังไม่กล้าหรืออะไร นะคะถ้าเราอัตราสูงๆเนี่ยเราก็จะเป็นทำนองเนี่ยทิฏฐิมานะเราสูงนะคะ จะทำได้ยังไงเราก็ต้องเข้มแข็งไงเข้มแข็งที่จะไม่ทำตามจิตใจนะคะคือเราเนี่ยเรายังขนาดเนี้ยเรายังเห็นมีจิตที่เห็นตัวเองเลยว่าเนี่ยตัวเอง ไม่ทำในสิ่งที่ไม่ควรนะคะก็เพิ่มจิตที่มันกำลังมีคุณธรรมเนี่ยอีกสักหน่อยนะคะเพิ่มความกล้าหาญนะคะตรงเนี้ยมันเป็นเทคนิคที่เราต้องรู้จักตัวเองอะนะคะว่าจะบังคับตัวเองมันยังไงดีนะคะก็ต้องทำนะคะจะเป็นการบังคับ ก็ต้องทำนะคะบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วจะบอกว่ามันเป็นการปรุงแต่งธรรมชาติของจิตอะไรต่างๆนานาก็ไม่ต้องไปสนใจปรุงแต่งให้มันดีก็ยังดีกว่าปล่อยให้มันไม่ปรุงแต่งปล่อยให้มันปรุงแต่งไปธรรมชาติที่มันไม่ดีนะคะบางทีแล้วเนี่ย เราก็ จับหลักบางอย่างมานั่งท่องไว้แล้วก็ยึดติดว่าจะต้องทำแต่แบบนี้นะคะโดยที่ไม่ยอมทำวิธีอย่างอื่นเลยมันก็ทำให้เรามีเงื่อนไขนะคะทำของ ยากทำของง่ายให้เป็นของยากอะไรแบบนี้บางทีมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรอย่างที่ เราเข้าใจนะคะแต่ว่าเราก็แค่อาจจะต้องกล้าหาญขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ลากมันไปเลยเหมือนกับคนขี้เกียจอะนะคะขี้เกียจนะมันขี้เกียจไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ <laughs> ที่เราอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะเราขาดความจริงจังในการปฏิบัตินะคะความเพียรก็น้อยนะคะแต่ไม่อยากทุกข์เนี่ยความไม่อยากทุกข์เนี่ยมีมากนะแต่ว่า ขี้เกียจเนี่ยเขาไม่ให้เราเห็นสภาพเขาขี้เกียจชัดๆซะทีเดียวหรอกนะคะเขาจะมีข้ออ้างนะคะข้ออ้างโดยเฉพาะคนที่ยึดดีด้วยขี้เกียจด้วยนะคะโอ้งานเยอะเหนื่อยสุขภาพร่างกายไม่ดีนะคะเดินมากเดี๋ยวเป็นอย่างนั้นนั่งมากก็ไม่ได้อย่างนู้นนี่นั่นเนี่ยนะคะมันจะมีขี้เกียจผสมข้ออ้างที่สนับสนุนเหตุผล นะคะเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้ความขี้เกียจเนี่ยถูกกลบไปด้วยเหตุผลต่างๆนะคะเราก็จึงเลื่อนลอยมาจนถึงภพชาตินี้ต้องไม่ให้เสียอีกนะคะดังนั้นก็ต้องตั้งใจนะคะตั้งใจ ศักดิ์ศรีก็เป็นเหตุผลของความขี้เกียจได้นะคะเนี่ยดังนั้นเนี่ยเป็นเหตุผลของการที่ทำไมไม่อะไรเดี๋ยวเคยตัวนะถ้าไปขอโทษอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีความคิดอะไรทำนองเนี่ยที่คอยยุยงส่งเสริมให้เราจิตเราเนี่ยเห็นผิด ไม่เห็นผิดอย่างเดียวก็ทำผิดด้วย คิดผิดพูดผิด นะคะดังนั้นก็ ต้องเท่าทันนะคะสติเนี่ยนะคะจะทำให้เรามีปัญญาในทางที่ถูกนะคะถ้าเจริญสติเนี่ยสติอย่างเดียวก็มีสมาธิแล้วก็มีปัญญามันก็จะตามมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกโซ่นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องฝึกตรงนี้ไว้นะคะก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเราไปแก้ไข มันก็แก้ได้2อย่างนะคะก็คือบังคับไปเลยบังคับให้ทำในสิ่งที่ถูก กับ2ก็คือต้องฝึกจิตให้จิตมีคุณภาพมากขึ้นก็จะฉลาดทำในสิ่งที่ถูกได้เองโดยที่ไม่ถูกอัตตารั้งไว้นะคะรั้งไว้รั้งยังไงก็เนี่ยแหละนะคะอยากขอโทษแต่ทำไม่ได้อย่างนี้คืออัตตานะคะอันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วให้พี่มินด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ